สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ พี่ขวัญสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะน้องทูนะคะ
ครับผม
วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะเจ้าแม่รถตู้กับน้องทูที่ Kitsadagoodcar ตามเดิมนะคะ
ครับผม
แล้ววันนี้น้องทู
ครับผม
บอกเลยว่าก็เป็นรถที่แบบยอดฮิต
เป็นรถที่ยอดฮิตแถมยังมีสเปคที่หายากแถมมาด้วยนะติดมาด้วย
อืม ใช่
นะเห็นอวบๆขาวๆสองลำนี้นะเป็นรถสเปคยอดฮิตของแบรนด์โตโยต้านะครับผมขอเกริ่นก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับสองคันนี้นะครับเป็นรถ
เปิดตัวยังไว ค่ะ
Toyota Hiace นะครับเครื่อง ดี โฟร์ ดี ดีเซล สามพัน นะครับปี สองพันสิบห้า ทั้งคู่นะครับทั้งคู่มาในราคา
สี่แสนเจ็ดหมื่นไหมเก้าพันบาทนะ
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
เอาไปเลยเนาะ
ถูกถูกต้องเอาไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องทู
ครับผม
เราบอกว่าสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ่า
แล้วยังได้แถมอีกไหม
ยังได้แถมนะคือ
เอาไปเลยใช่ไหม
คุ้มที่หนึ่งคุณซื้อในราคาไลฟ์สดนี้นะครับลดลงทันที สองหมื่น บาทนะครับนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มที่สองคุณสามารถเลือกของแถมอย่างใดดังอย่างจาก Kitsadagoodcar นะ
ค่ะ
คือมีเป็นการเจาะกระจกเจาะกระจกข้างนะหรือจะเป็นยางใหม่สี่เส้นพร้อมคือเอาไปพร้อมใช้เลยนะครับนะ
ได้เลย
อ่า
นะคะพาลูกค้าดูดีกว่ามะ
มา เมื่อกี้เราเกริ่นๆไปแล้วเรามาพามาชมตัวรถบ้างนะครับตัวรถของ Toyota Hiace หรือว่าตู้เตี้ยละกันผมขอใช้ภาษาง่ายๆอ่าเป็นตู้ทึบตู้เตี้ยนะ
ตู้ทึบเนาะ ภาษาบ้านเราก็คือตู้ทึบ
ถูกต้อง
อืม
นะเป็นสเปคสีขาวทั้งคู่คันนี้ฟิล์มจะมาในลักษณะฟิล์มมืดหน่อยนะตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้ในการบรรทุกของข้างหลังได้เพราะว่าคันนี้ผมแจ้งก่อนว่าเป็นป้ายเขียวเป็นป้ายบรรทุกนะพี่ขวัญนะ
ค่ะ ป้ายบรรทุกค่ะ
ถูกต้องนะครับนะอ่า
ค่ะ ป้ายถูกต้องตามขนส่ง
ครับผม
ป้ายถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผม
ป้ายรถมือเดียวไม่เคยเปลี่ยนมือ
ถูกต้อง อ่าเจอ
แค่นี้สามอย่างนี้ก็สุดยอดละ
เจอตำรวจโบกเอาเอกสารยื่นกันไปเลยนะว่านี่ฉันถูกประเภทนะครับใช้งานถูกประเภทไม่มีผิดไม่มีโดนจับนะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ไม่ได้แปลงหน้าแปลงหลังมานะคะ
ถูกต้องพามาดูนะครับส่วนของกระจังหน้านะตัวนี้จะเป็นตัวจะไม่ให้โครเมียมนะตัวนี้ยังเป็นสีสีเงินเมทัลลิกนะครับอ่า
จุดเด่นเขามี
จุดเด่นของคันนี้คือจุดเด่นจริงๆของเขาคือลักษณะของการดีไซน์รูปรถมันเนี่ยมันเป็นรถตู้ที่ไซส์ค่อนข้างใช้งานได้ผมบอกก่อนแล้วนะคือเป็นรถตู้ที่คุณจะสามารถเอาไปบรรทุกบรรทุกได้ระดับหนึ่งเลยนะไม่ใช่ว่ามันน้อยๆนะมา
ไปดูด้านข้างดีกว่าจุดเด่นเขามีอะไรบ้าง
มา อ่า
นะคะ
ตัวนี้จะเป็นสีขาวนวลนะครับสีขาวนวลๆเลยเสมอสีเสมอคันทั้งคันนะแล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าของแถมเราเราให้กระจกเพราะอะไรเพราะว่ารถ standard จากเดิมๆจากศูนย์นะจะมาในลักษณะเห็นไหมจะเป็นตู้สแตนเลส
ทึบ ใช่ค่ะ
ทึบทั้งทึบทั้งทุกด้านเลยนะทึบทุกด้านเลยเพราะว่าอันนี้คือความเป็น standard ของเขาแต่ Kitsadagoodcar เราให้ของแถม อย่างที่ผมบอกไปก็คือ
เอาแบบว่า
ครับผม
มันเป็นจุดที่ลูกค้าอยากได้อยู่แล้ว
อ่าถูกต้อง
นะ
บางคนบอก
แถม
รถรถประเภทนี้เอาไปใช้งานตรงจุดแล้วแต่อยากจะให้มันมีความสวยงามโดยติดกระจกให้สักหน่อยได้ไหมเราบอกเลยว่าได้นะ Kitsadagoodcar จัดให้พี่ขวัญ
ปกติเราไม่ให้นะคะนะคะ
แถมพิเศษอย่างหนึ่งนะผมบอกเลยคันนี้ฟรีดาวน์นะคู่นี้ใช้คำว่าคู่นี้ฟรีดาวน์แล้วพี่ขวัญ
จัดเต็ม
จัดเต็มอ่าขออนุญาตเปิดเปิดให้ดูแล้วกันคัน
โอ้ย คันนี้ไม่ต้องทำเลยค่ะน้องทูจ๋า
คันนี้แถมคันนี้นะครับคันนี้ความพิเศษของเขาคือเป็นตู้ตีสแตนเลสนะครับตู้ตีสแตนเลสคือไม่เราไม่ใช่ว่าเอา เอาของเก่าออกนะคือของเก่าตัว body เดิมของรถเนี่ยมันยังคงอยู่และยังสวยงามแต่คือคันนี้ความพิเศษของเขาคือเอาตัวสแตนเลสเนี่ยคุณเห็นไหมแผ่นใหญ่ๆนะครับแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้คือมากันตัวรถไว้ถ้ามีการถอด
ค่ะ กระแทกไม่ได้
ถูก ถูกต้อง
แถมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วเนี่ยเนี่ยที่
แอร์
ที่เด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคันนี้
หายากนะ
คันนี้มีแอร์นะครับมีแอร์นะมีแอร์แล้วแอร์ค่อนข้างเย็นฉ่ำนะคันนี้ทูบอกเลยนะว่าค่อนข้างเย็นฉ่ำมากๆเลย
ค่ะ พี่ว่ารถคันนี้ต้องดูแลมาดีมากเลยเนื่องจากการใส่อุปกรณ์ในรถเป็นวัสดุชิ้นดีทุกอย่างเลย
อ่า อ่าผม
มีกล้องด้วยเหรอ
มีกล้องนะมีกล้องตัวนี้มีกล้องนะ
แต่ใช้ได้ไม่ได้เราไม่รู้นะ
อ่า
อ่าอันนี้เราเราเราแจ้งไว้ก่อน
อ่าบางคน
เป็นแต่ แต่มันติดมากับรถ
ถูกต้องนะครับบางคนบอกว่าเห็นเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยมันสกปรกมันไม่สวยหรือเปล่าทูต้องแจ้งอย่างนี้ว่าการดูแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยที่มาลักษณะการตีแบบนี้เนี่ยแผ่นเลสอย่างเงี้ยมันต้องดูที่ความบุบความยุบของตัวสแตนเลสไม่ใช่ดูที่สีนะ
ตัวตกตัวที่สี่ไม่มีปัญหานะคะ
ถูกต้อง
มันคือการขนของเลื่อนเข้าเลื่อนออก
มีการเสียดสี
แต่ถ้ารถชนมาจะต้องเป็นการบุบ
อ่าถูกต้องแล้วเลสในลักษณะแบบนี้คือบุบเนี่ยจะตีให้มันมาเนียนเหมือนเดิมมันทำไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ต้องถูกขาแล้วไม่เอาอ่ะผมไม่เจาะกระจก ผมเอาอย่างนี้แหละพี่แต่แถมอะไรเพิ่ม
ถ้าสม อ่าสมมุติบางคนบอกเอ้ยคันนี้มันมาดีอยู่แล้วมันตีตู้ทึบตรงโจทย์ตอบโจทย์การใช้งานของคุณลูกค้าแล้ว มีอะไรแถมนอกเหนือจากนี้ไหมทูบอกเลยกระจกคุณไม่เอาคุณเอายางใหม่ไปฟรีสี่เส้นหนึ่งชุดเลยนะครับผมเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะพี่ขวัญนะ
ค่ะ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับผม
นะคะ
พามาดูในส่วนของอีกคันหนึ่งนะ
มาต่อ ค่ะ
ด้านหลังคันนี้เห็นไหมคันนี้จะเป็นฟิล์มลักษณะฟิล์มดำนิดหนึ่งนะอย่างที่ทูแจ้งไปตอนแรกคันนี้จะเน้นเป็นอารมณ์ทึบๆนะอารมณ์ทึบๆเลยบางคนบอกตีตีตู้สแตนเลสไม่อยากได้ไม่เป็นไรมามาดูในคันนี้ ขออนุญาตเปิดตัวไปที่ภายในก่อนเลยดีกว่าคันนี้นะมันต่างจากคันแรกคือคันนี้อาจจะไม่มีแอร์หลังนะครับ
แต่คันนี้น้องทูไม่ได้กว่ากันนะคะเนื่องจาก
ครับผม
ภายนอกภายในลูกค้ารถคันนี้ของลูกค้าที่ใช้งานมาถือเหมือนกับไม่ได้ใช้งานเยอะ
อ่าฮะ ครับผม อ่ะจริงๆมีการบุบุด้านข้างนะครับเป็นหนังด้านข้างนะตรงนี้อย่างที่พี่ขวัญบอกเลยถ้ามีการใช้งานหนักอย่างคันนั้นเป็นการรถบรรทุกจะต้องมีร่องรอยของมุมข้างๆบ้างและคันนี้มีการ
นะ
มีการปูมาด้วยเป็นหนัง พี วี ซี นะครับ มันจะต้องมีร่องรอยการขาดบ้างแหละถ้าใช้งานหนักแต่ดูคันนี้นะครับไม่มีเลยนะ ไม่มีนะไม่มีเลย
อาชีพอะไรเดี๋ยวคุยเรื่องไฟแนนซ์นิดนึง
ครับผม
น้องดูคะราชการ
ครับ ราชการผมบอกเลยว่าออกรถเนี่ยประมาณรู้สึกออกเช้าเย็นรับรถนะ
ง่ายมาก
ถ้าเป็นอาชีพราชการนะครับผมนะ
ง่ายมาก ง่ายมากค่ะ
อ่า
นะคะ เอกสารที่ต้องใช้สำหรับราชการ
ครับผม
อันดับแรกนะคะหนึ่งบัตรประชาชนสองทะเบียนบ้านสามใบราชการนะคะบัตรราชการ
ครับผม
สี่ใบรับรองเงินเดือนค่ะแค่นี้ค่ะ สี่อย่าง
แต่อีกสักนิดนึงพอดีสองคันนี้เราจะไม่ให้ดูภายในห้องโดยสารของคนคนขับเดี๋ยวเราจะพาไปดูแวะดูนิดนึงนะ
อ่ะดูนิดนึง แวะเดียวนิดนึงนะคะแต่มันใส่กิ๊กเลยน้องทูมันใหม่มากเลยนะ
อ่า นะผมขอรีวิวทางด้านนี้ได้ไหมเอ่ย อ่า
ได้เลยค่ะน้องทู
เมื่อกี้เราดูภายนอกไปแล้วดูภายในนะ ให้ดูกันคอนโซลนะครับคุณดูความใหม่ของเขานะ คือมันใหม่ตั้งแต่ยางจะหลดคอนโซลจะหลดพวงมาลัยนะ
ค่ะ
หัวเกียร์ถุงเกียร์ไม่มีขาดนะครับ ถุงเกียร์หัวเกียร์ไม่มีขาด อันนี้คือความสวยเล็กๆน้อยๆยังสวยงามขนาดนี้ เรื่อง body เราพาชมมาแล้วไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับผม คุณดูดิ
ลงสัญญาให้เลย
นี่ รหัสบาร์โค้ดของเขายังอยู่ครบนะ ตัวที่เป็นถุงถุงครอบตัวกันแดดตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมคือมาครบจริงๆคันนี้นะครับ เบาะไม่มีขาดนะ เบาะเป็นเบาะผ้านะ ไม่มีขาดนะครับ คอนโซลคอนโซลเบาะกลางใช้ได้เห็นไหมตัวนี้ ตัวพลาสติกตัวนี้ยังเป็นสีเทาเข้มอยู่เลยนะ เออ นี่สวยจริงๆสวยจริงๆนะ
นะวันนี้พี่ขวัญกับน้องทูขอลาก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ